Yes. And then I asked him, "What do you think?" <laughs> He said he don't know.
And then he said, "Now we must find out what she wants."
<laughs> What do you want, Roy? I don't know now.
<laughs> I don't think it would be a problem with the dagpenge. Because we can give you a notice.
Yes.
Saying we have no more work for you, and then you can get money from them.
Thank you.
Are you a member of a union?
Yeah.
Yeah. I think it's no problem, Olle.
Thank you.
Det tror jeg altså ikke, det er.
ถึงตี้ทำงานลูกพี่ก็ถามวันนี้ ต๋อนเจ๊าลูกพี่ถามว่า เธอต้องก๋านอะหยัง ฉันก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นว่าเธอต้องก๋านอะหยัง ฉันจะอยู่หรือฉันจะไป ฉันก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นเนี่ย ลูกพี่สองคนก็ยังบ่ฮู้เหมือนกั๋นว่าตั๋วเองจะอยู่หรือจะไป ต่างคนต่างบ่ฮู้ ก็เลยใค่หัวใส่กั๋นตะกี้เนาะ แล้วก็สำหรับสมศรี ถ้าสมมุติว่าบ่ได้ทำงานจีก่อ สมศรีก็ได้เงินเตาเพง เต้ากับเงินเดือนตี้สมศรีได้ทุกเดือนนี่แหละ ได้ประมาณ 2 ปี๋ ได้ฟรีนะ สมศรีบ่ต้องทำงาน สมศรีก็ได้เตาเพง 2 ปี๋จีก่อ ทุกเดือน เต้าตี้ทำงานแหละ วันนี้สมศรีก็ทำความสะอาด มันเป๋นวันสุดท้ายแล้วเนาะ กว่าสมศรีจะได้ลงคลิปกำเจ๊าเพ พอสมศรีมาถึงบ้าน สมศรีก็เหนื่อยเนาะ สลบสลาย <laughs> กิ๋นหยังบ่ลำเลยวันเนี้ย เพราะว่าทำงานเหนื่อยเนาะ นี่แหละ สมศรีก็ทำความสะอาดคนเดียวเนาะ ก็ปากั๋นใค่หัวกับลูกพี่แหละ ก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นว่าจะเอาทางไหน จะไปทางไหน <laughs> ลูกพี่ก็บอกเฮากับไปฮอลิเดย์ก่อน สองคนต้องทำงานเหนื่อยเนาะ บ่ฮู้ว่าจะเอาแบบไหนแน่ หลังจากฮอลิเดย์แล้วก็ว่ากั๋นใหม่ ลูกพี่บอก แน่ อาจจะปากั๋นอยู่ก็ได้ เอาไปกึ๊ดก่อน ตี้เลี้ยงไว้จะบ่อยู่นะ อยู่ๆ ลูกพี่ก็เดินมาบอกว่า เออ วันนี้ฉันจะหื้อเธอ 20 ชั่วโมงเน่อ ฟรีนะ หื้อฟรีตี้ หื้อของขวัญคริสต์มาส สำหรับตี้ทำงานนะ ตี้ทำงานคนอื่นเปิ้นบ่หื้อนะ ตี้ทำงานตี้อื่นเปิ้นจะหื้อช็อกโกแลต หื้อไวน์ หื้ออะหยังของขวัญนะ ของขวัญคริสต์มาสของฝรั่งมันจะเป๋นช็อกโกแลตมากกว่าจ้ะก่อ สำหรับตี้ทำงานสมศรีเปิ้นจะหื้อตลอดอะ คริสต์มาสมาแกก็จะหื้อ ทุกครั้งแกจะหื้อเงินสด แต่เดี๋ยวนี้เงินสดมันจ่ายบ่ได้แล้วไง แกก็เลยโอนเข้าบัญชีหื้อ ก็หักทุกเดือน ทุกวันตี้ 20 อะเนาะ ทุกวันตี้ 20 ลูกพี่ก็จะจ่ายเงินเดือนทุกวันตี้ 20 เจ้า พอดีแหละ วันนี้ก็หยุดงานวันตี้ 20 21 ก็หยุดเจ๊ก็ แกก็บวกหื้อไปเลย แกหื้อเพิ่มแหม 20 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงก็บวกลบคูณหารไป ก็ได้ประมาณ 15,000 18,000 ประมาณนี้แหละเจ้า บ้านเงินบาทนะ อยู่ๆ ก็ทำพริกตก หาว่าฟั่งจะต๋ายเนี่ย ก๋านลังพริกซะมา ตกเหี่ยฟื้นนี่สมศรีเก็บแหม มีบากแท้ <laughs> ฝั่งเป๋นฝั่งเนี่ย ทำความสะอาดคนเดียวเนาะ ลูกพี่ทำกับข้าว อันนี้ก็มาล้างตู้เย็นแหมเจ้า ทำตังหน้าปู้นแล้ว จั้นวางถ้วยแล้วแล้วเนาะ ก็เลยจะมาล้างตู้เย็น ล้างก่อนคนดำจะมาเนาะ เดี๋ยวมันจะมาล้างหื้อ ถ้ามันล้างตี้ล้างจานมันล้างง่ายหน่อย สมศรีก็เลยจะเอาไปล้างต๋อนเจ๊าๆ นี่เลยเจ้า อันนี้สมศรีก็มาประกอบเครื่องก่อน <laughs> เครื่องล้างจานน่ะเนี่ย สมศรีจะเอาของเข้าไปล้าง เพราะว่าคนดำมันล้างไว้ตะวา เครื่องล้างจานนะ สมศรีก็เลยต้องเอาตาข่ายลงไป เสร็จแล้วสมศรีก็จะมาล้างตู้เย็น อันนี้แหละ เหล็กตี้วางตู้เย็นจิก่อ สมศรีก็ต้องล้างให้มันสะอาด มันสกปรก จะรอคนดำ เดี๋ยวมันกลับมา เดี๋ยวมันมาทำงานต๋อน 10 โมง ก๋านมันหนักไง มันต้องล้างหลายอย่าง สมศรีก็เลยมาล้างเองเจ้า ใส่เสื้อกันเปียกก่อน พลาสติกกันเปียก นี่แหละเจ้า สมศรีก็ทำเป๋นทุกอย่างเนาะ ทำเอง สมศรีทำงานหนัก สมศรีได้โบนัสกั๋นนี่แหละ โบนัส ตี้อื่นเปิ้นบ่หื้อนะ มีแต่สมศรี ตี้ทำงานสมศรีหื้อทุกปี๋ แกจะหื้อสมศรีทุกปี๋นะ ตี้ผ่านๆ มาแกจะหื้อเงินสด แต่ต๋อนนี้เงินสดมันใจ๊บ่ได้ อย่างสมศรีบอกอะ ส่วนมากเขาจะใจ๊การ์ดกั๋น ใจ๊บัตรกั๋นนี่แหละ ตี้เดนมาร์กอะเนาะ แกก็เลยเพิ่มชั่วโมงหื้อสมศรี นี่ อันนี้สมศรีก็จะมาล้างตังในตู้เย็นเนาะ ทำเองหมดเลยนะ ทั้งครัวทั้งใหญ่ๆ นี่นะ เพราะสองคนเปิ้นก็มีก๋านเนาะ แหมคนก็ทำ มันยากหลายอย่างเนาะ ก็จ้วยกั๋นทำ แต่ดีนะ แกเป๋นคนขัดครัว เออ มีลูกหัวหน้าคนนึ่ง แกไปล้างตี้ครัว ตี้เต๋าไฟเนี่ย ไปขัดตี้เต๋าไฟ อันนี้สมศรีเก็บของเข้าเหมือนเดิมนะ เก็บออกก็เก็บเข้าอยู่เนี่ย <laughs> เขาหยุดเถิงวันตี้ 2 วันตี้ 2 เปิ้นก็เปิดแล้ว แต่สมศรีต้องไปเมืองไทยจะก่อ เสร็จแล้วก็มาทำจั้นขนมปังเจ้า เก็บออกหื้อหมดแล้วก็จะล้าง จะเจ็ดจะล้างไอ้เนาะ จะถู เยียะแล้วก็ต้องเยียะหื้อหมด ถ้าบ่เยียะก็คือบ่เยียะเลยเจ้า ปี๋ใหม่ก็ล้างเตื้อนึ่ง ถ้าเป๋นช่วงทำวันธรรมดา ถ้าสมมุติทำงานนี่นะ ถ้าว่างๆ ก็จะทำอยู่ แต่ถ้าบ่ว่างก็เถิมได้ทำอะ ทำหั้นจั้นหั้นน้อย จั้นนิดหน้อยอี้นะ แต่ถ้าปี๋ใหม่กับหยุดยาว 1 เดือน คือเดือนกรกฎานี่ สมศรีก็จะเก็บล้างหมดเลยเจ้า ทุกตี้ จั้นเจิ้นนี่นะจะเก็บ จะทำความสะอาดหมดเลย ทำคนเดียวนี่แหละ ทุกครั้งก็เคยทำคนเดียวตลอด เพราะหัวหน้าเปิ้นก็มีก๋านทำ เปิ้นก็มีอย่างอื่นเนาะ บางคนก็ถามว่าทำงานหนักได้หยังพ่อง ก็ได้ค่าชั่วโมง ก็ได้ชั่วโมงเพิ่มจ้ะก่อ สมศรีทำงานชั่วโมงละ 800 สมศรีก็ได้ค่าชั่วโมงเพิ่ม แล้วก็ได้ ลูกพี่ก็จะหื้อทิปสมศรีตลอด บริษัทอื่นเปิ้นบ่หื้อนะ ตี้ทำงานตี้อื่น ถ้าทำงานกับฝรั่งนี่ต้องหวังโบนงโบนัสเปิ้นจะหื้อ คริสต์มาสเปิ้นก็จะหื้อกาแฟ หื้ออะหยังของขวัญ เออ มากล่องนึ่งแต่อันน่ะ แต่สำหรับสมศรีจะหื้อเงินตลอดตี้ทำงานสมศรีอะ ว่าพักร้อนเดือนกรกฎาก็ได้ ได้ตลอดนะสมศรี ของกิ๋นของครบ ตี้ทำงานสมศรีเนี่ยนะ สมศรีเอามาฟรี ได้ฟรีทุกอย่าง ถ้าสมศรีจะเอานะ แต่สมศรีบ่กล้าเอาของเปิ้นเนาะ จะเอาเป๋นบางอย่าง แกก็บอกหื้อสมศรีเอามา จะได้บ่ต้องมาซื้อมัน กับคงกับข้าวเหลือทุกครั้ง เหลือบ่เหลือหรือจะเอาของใหม่ก็ได้ แต่คุณสามีสมศรีบ่กิ๋นไง จะกิ๋นเป๋นบางอย่าง สมศรีก็เลยบ่ใค่เอามากับข้าวอะ ส่วนมากจะเอาพงเอาผักไอ้แหละมา ผลมงผลไม้เอามาเจ้า เพราะสมศรีกิ๋นเนาะ คุณสามีเปิ้นบ่กิ๋นไง สมศรีก็เลยบ่เอามา <laughs> สมศรีก็เลยต้องกลับมาทำกับข้าวบ้านทุกตลอดหั้นก็ ก็เอาจั้นออกมาล้างแหม อันนี้ก็เก็บของขึ้นไป เอาทีละจั้น ทีละจั้นก่อนเนาะ เพราะว่าของมันหนัก สมศรีก็ทำคนเดียวนี่แหละ เรื่องจะอยู่หรือจะไป เรื่องทำงาน สมศรีก็ยังคิดบ่ตกเลยจะ ทำได้ทำงานตี้นี่ ก็อย่างตี้บอก สมศรีก็ได้เงินฟรี 2 ปี๋จ้ะก่อ เงินเตาเผงเปิ้นนั่นนะ ก็ได้ 2 ปี๋ ได้เต้าเงินเดือนสมศรีทำงานทุกเดือนนี่แหละเจ้า พักยกแล้วเนี่ย ล้างเครื่องเล็กๆ น้อยๆ ก่อนเหนื่อย <laughs> ล้างเครื่องปั่นนะตอนนี้ ถ้าทำงานหนักๆ แล้วมันอิดนะเนาะ แล้วมันจะได้ไหน กิ๋นหยังบ่ลงอะ <laughs> มันเหนื่อย สมศรีอัดคลิปอยู่ หัวหน้ามายืนนี่ แกก็เลย ฮัลโหล ฮัลโหล ติ๊กต็อก <laughs> แกว่าสมศรีเล่นติ๊กต็อก ฮัลโหล ฮัลโหล ติ๊กต็อกเลย <laughs> สมศรีก็ แล้วเฟิกนี่ก็ไปเฟิกนั่น แล้วฝั่งนี่แล้วไปเฟิกนะฝั่งนั่นเนาะ ก็นี่แหละ หันว่า เวลาห้องครัวมันจะกว้าง มันจะมีหลายจั้น สมศรีทำจั้นนั่นแล้วก็ไปจั้นนั่นเจ้า ต้องขัดข้างกำแพงด้วยนะ เพราะว่ามันสกปรกจ้ะ เฮาก็ต้องขัด อันนี้ถอดรองเท้าก่อนเจ้า ก่อนจะขึ้นไปยืน <laughs> อันเดี๋ยวมันจะเปื้อน ผ่านไปเกิ่งวัน <laughs> เสร็จละ เหลืออะหยัง เหลือตู้เย็นใหญ่ เสร็จไปหนึ่งจั้น สองจั้น สมศรีก็ผ่อนะ กับตู้เย็นปู้นอันนึ่ง ทำความสะอาดผ่านไปเกิ่งวันแล้วนะ กับจั้นนี่ แล้วก็จั้นนี่ คนละฝั่งหันปะ แล้วก็ข้างกำแพง ทุกกำแพงเลยนะ กำแพงปู๊นข้างหน้าต่างก็ทำแล้วเจ้า ทำแล้วหมดละ บางตี้ก็บ่ได้ถ่ายหื้อผ่อนะ ก๋ำแพงนี่ลูกพี่เป๋นคนขัด สมศรีบ่ได้ขัด เพราะว่าแกขัดตะวาละ หัวหน้าเป๋นคนขัด ปื้นนี่สมศรีก็ทำหมดแล้ว ใต้โต๊ะนี่นะ ทำหมดแล้วเจ้า จั้นหมู่นี้ก็ทำแล้วหมดละ อันนี้ก็ทำแล้ว ตู้เย็นนี่ ยังบ่ได้ทำเตื้อ แล้วก็ตู้เย็นใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำตู้เย็นใหญ่นี่ก่อนเนาะ ทำตู้เย็นใหญ่นี่เสร็จก็ได้กลับบ้าน เก็บหั้นน้อยนี่น้อยก็จะได้กลับบ้านละ บ่ายโมงละ อันนี้เราจะมาเริ่มทำตู้เย็นใหญ่นี่เนาะ สมศรีก็เอาถังมาละ ขัดพื้น พื้นมันสกปรก ก่อนจะขัดพื้นก็ขัดข้างฝามันก่อนเจ้า ข้างฝามันก็จะเป๋น อันนั้นตกใส่ อันนี้ มันจะเป๋นคราบ อันนั้นน้อย อันนี้น้อยเนาะ นี่แหละ ลูกพี่บอกหื้อเอาแป้งมาขัด สมศรีว่ามันเปียะ สมศรีคร้านเจ็ดหลายรอบไง สมศรีก็เลยใจ๊อันนี้ ใจ๊สก๊อตไบรท์ขัด ขัด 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 ถู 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 อะ จะอี้มันง่ายดี ถ้าใจ๊น้ำหะเข้ามาเนี่ยมันจะเอาออกยากไง สมศรีก็เลยใจ๊สก๊อตไบรท์แล้วก็ใจ๊ผ้าถู ถู ถูเอาเจ้า มันง่ายดี มันเป๋นตู้คอนเทนเนอร์เนาะ ตู้เย็นน่ะ ตู้ใหญ่ๆ เลย พื้นมันก็เป๋นเย็น แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ได้เวลากลับบ้านละ โอเคนะ
Okay, now see you. That's a little box of chocolate. No.
Thank you.
You, Jacob needs to eat some of it also.
<laughs> Good you.
Happy Christmas, I.
Yeah, happy Christmas.
We see you in the new year.
Okay.
We see you in when I.
Yeah.
When are you back?
26.
26.
29 ป่ะ
Okay.
So
Working 29.
We will see
Monday.
29.
You two, you and me.
<laughs> Yeah.
See each other here.
You're coming back there?
Yes, working Monday.
Okay. Yes.
Yeah.
That's fine.
So a month and a half.
Okay.
That's crazy.
Good June.
Go to I.
Charge. Hi, Yusuf.
Okay.
Bye bye. Good June.
Happy Christmas.
Happy Christmas.
And then enjoy yourself with the family, okay?
Yes, you too.
Till we meet on the 3rd or the 4th.
Yes.
Okay.
Thank you.
Bye bye.
You too. Hi hi.
Enjoy Thailand.
Yes, Chuck. But now I have to go with Len now. <laughs> Behind now, outside.